การเดินทางที่สะดวกสบายก็ยิ่งสำคัญค่ะ ทาง แอร์เอเชีย ค่ะ ฉลองเที่ยวบินปฐมฤกษ์เชียงรายสุวรรณภูมิเสริมศักยภาพการท่องเที่ยว เชื่อมต่อสะดวกสูงสุดวันละ แปด เที่ยวบินค่ะ ที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย นายประเสริฐจิตพรีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ร่วมต้อนรับผู้โดยสารขาเข้าเที่ยวบิน เอฟ ดี สี่หนึ่งห้าศูนย์ ออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เวลา หกนาฬิกาห้าสิบนาที และเดินทางถึงเชียงรายเวลา แปดนาฬิกาสิบนาที ซึ่งเป็นเที่ยวบินปฐมฤกษ์เชียงรายสุวรรณภูมิ เป็นการเปิดเส้นทางใหม่ ช่วยเพิ่มความสะดวกให้ผู้โดยสารเลือกบินตรงจากเชียงรายสู่กรุงเทพได้ครบทั้งสองสนามบิน คือสุวรรณภูมิวันละสองเที่ยวบิน และดอนเมืองวันละหกเที่ยวบิน รวมสูงสุด แปด เที่ยวบินต่อวัน ครอบคลุมทุกช่วงเวลาสอดรับฤดูกาลท่องเที่ยวที่กำลังมาถึง โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นเมือง มีการมอบของที่ระลึกให้กับผู้โดยสาร สร้างความประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกที่มาถึงเชียงราย
นายมานพ ว่องแพรวิทย์ ผู้จัดการสายการบินไทยแอร์เอเชียประจำท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย เปิดเผยว่า เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอร์เอเชียมีอัตราขนส่งผู้โดยสารสูงถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นแรงสนับสนุนสำคัญจากชาวเชียงรายและนักท่องเที่ยว จึงเปิดเส้นทางสุวรรณภูมิเชียงราย เพื่อเพิ่มทางเลือกในการเดินทาง และเชื่อมต่อเที่ยวบินระหว่างประเทศได้สะดวกยิ่งขึ้น เชื่อว่าจะช่วยหนุนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายในช่วงปลายปีให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ